เฮ้ยอัดไปแล้วเนี่ยเกินนาที อืม หน้าด้านหน้าทน มาหาเขา กลับมาหาเขา แบกหน้าเออ ขายขี้หน้า เชื่อ แบกมาหาเขาคิดว่าเขาไม่รู้ไง ตอนแรกใช่ไหม เนี่ย เขามองดูไงในโลก อินเทอร์เน็ตโซเชียลหรือช่องอะไรก็แล้วแต่นะบางสิ่งอย่างนะเป็นรูปโลกใช่ไหม เขาเห็น ชัดเจ๋วเลยเนี่ย ชุด ทุกสิ่งอย่างเนาะไม่มีอะไรบังเอิญนะที่จะทำให้เราเห็นจะให้เราเจอนะ ใช่ไหม นั่งอยู่ดีๆเอ๊ะ แบบ เออนะก็แปลกเนาะ ถึงเวลาไงเขาเรียกว่าถึงเวลาไงมัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบว่าเออให้ตื่นรู้ไงให้เห็นเลย เหมือนแบบบางทีเรา ใช่ไหม แบบนั่งสมาธิหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ท่านจะทำให้เราเห็นถ้าบุคคลนั้นศีลไม่ถึงใช่ปะท่านก็จะทำให้แบบ มีความรู้สึก มีสิ่งที่แบบ ให้เราสื่อ ใช่ไหมสื่อได้อะไรเงี้ยเนาะ คือท่านจะให้เราเห็นไง ว่าบุคคลเนี้ย ผิดศีล ไม่ดีเป็นคนไม่ดีตัดจบท่านจะให้แบบตัดจบไปเลยเนี่ยอืม